โอ้โหครับ มาเจอสายแดนนะฮะ วันนี้เรามาเยี่ยมน้องดาวนะครับ อ้าว น้องดาวตัวไงไว้ไว้เถอะวะ คือเป็นสีดอแล้วฮะนี่
ก็เอาดาวเอาเอาดาวใหญ่ของขังขอกเนาะเอาดาวหน่อย
โอ้ย
เมื่อวานส้นเล็ก
สีดอดาวผู้ใดส้นเหล็ก
ขนาด ดาว
เนี่ย
ขนาดบ่มวนนั่นนี่
ปาดบุบไปเลยเด็ก
ไล่กุ้งพญายปีกตั้งแต่ไหนกินได้ พญายปีกไปถอดเกกเล่นเนาะขนาดบ่มวน
อืม
มือนี้ล่องตัวมือนี้เศร้าดีปานนี้
ไปดูใกล้ๆนะครับ เฮ้ย อย่านะเว้ย เป็นยังไงมวนไป ฮะ ฮะ ลูกชายละโอ้ย ลืมไปว่าเขาจับดินฟาดได้ครับ ผมลืมไปเลย ว่าเขาจับดินฟาดได้นะ เราต้องอยู่ไกลๆเขาไว้ แต่ดูก็น่า น่าจะบอ บอคอยไอ้มวนปันไดแล้ว ขันมวนนี่เขาปานนี่เขากำดินวานแล้ว ปกติ ถ้าเขาล่าเริงก็ต้องกำดินแล้วก็หว่าน แต่ดูนี่ก็ดีขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นแล้ว อุ้ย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 เฮ็ดกันน่ะ เฮ็ดกันน้ำพีอ่ะ อุ้ยยะ เฮ็ดกันน่ะ เอ้า เฮ็ดกันอยู่บ่สองตัวนี่ อุ้ยยะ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  ไปทางพุ่นดาวไปทางพุ่น อย่ามาทางพี่ ไปทางพุ่นอุ้ยยะ มานี่แหม่ พี่เดือนไม่ทำน้องดาว อ้าว จริงเหรอฮะ บึ้งวะ บึ้งวะ โอ้ย อุ้ย มันไปเฮ็ดอีหลีบ่ ฮะ บึ้งอะ บึ้งวะ บึ้งวะ เอา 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 มันคือสิเฮ็ดกันนี่แหม บึ้งวะ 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 เอ้า เอา จะมีเอ้ยไอ้ดาว เอ้ามันใครแน่ตัวนี้มันกำวานคนใดนี่ เอ้ยจุ๋มเฮ้ย แต่แต่ก่อนเนี่ยไอ้ดาวหลุดไปนี่วิ่งไปหาพี่เดือนเลยนะฮะ เอาตบตบเอาดึงดึงมือกันแล้วดึงมือกันแล้ว เออดึงมือกันฮักกันมีแห้งแล้วบ่ลูก มีแห้งแล้วบ่น้อง อื้อ อื้อ จอยซ่ากับหมูอ้วนตีกัน อย่าเด้อดาว อย่ามาเก่งใส่กูเด้อ ดาวบอกเอ้ยอย่ามาเก่งไอ้ช้างงานะเว้ย เอ็งเป็นแค่สีดอน่ะ โอ้โอ้หันหันด่างมาแล้วโอ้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 ทำท่าแล้วน่ะไอเดือน ไอเดือนเองเองทำท่าอะไร โอ้ โอ้ ยังนี่โอ้กินตีนวะดาว ดาวแทงครับแทงตีนครับเออแทงแทงเข้าไปโอ้เตะปาก เตะปากน้องดาวอ้าว เตะน้องแล้ว อืม อยู่น้ำช่องพายดาวนี่ บ่บ่กล้าเฮ็ด มันอยู่น้ำช่อง FADSIAM เฮ็ดให้เบิ่งก่อน เพราะว่านั่นอยู่ช่องเจ้าของ อู้ โอ้ย มีสะดุ้งมีสะดุ้งดาวบอกเว้ยมึงเอาอีหลีติ มึงเอาอีหลีก็บอกกูก่อน มึงบอกพ่อกูได้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาเอาตีด่ากันแล้ว ที่บ้านเรานะครับมีแต่ อ่าน้องทำร้ายพี่ครับเออ อยู่ที่นี่พี่ทำร้ายน้อง อยู่ที่นั่นน้องทำร้ายพี่แม่ทำร้ายลูกนะครับ อยู่ที่นี่พี่ทำร้ายน้องกับแม่ทำร้ายลูกเหมือนกันนะอันนั้นก็ทำร้ายลูกเหมือนกันนะครับนะแม่แป้งนะ ทำเจ้าเดือนเหมือนกันนะ แม่แป้งก็ดูอยู่บักเดือนมึงอย่าเห็นน้องนะกูใส่มึงได บักเดือนเอาละครับบอก น้องดาวครับน้องดาว แทงนะครับน้องดาว บอกพี่เดือนมีทั้งหางมีทั้งขาครับ อืม มึงไงกูหายดีก่อนมึงมึงไงกูหายดีก่อน กูสิไปบอกแม่กู เอาแทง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 เลยดาวแทงขามัน มันขี้ดื้อ บักจอยซ่ามันขี้ดื้อ พี่เดือนสูงมากใช่ครับ เป็นช้างสูงแล้วยิ่งเป็นสีดอด้วยโอ้โหอาดหลาดเลยพี่น้อง ให้อ้วนนี่ไม่อ้วนนะฮะ ก็จะหุ่นแบบนี้แหละ ยะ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 เอาหางเอาหางเอาหางยะยะเอาหางฟาดยะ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  ยะ แม่แป้งทำเดือนแต่ไม่ทำดาวสองมาตรฐาน ใช่ครับ แม่แป้งนี่ อ่าไม่ทำไม่ทำน้องดาว แต่ว่าเจ้าเดือนเนี่ยไม่เหลือนะครับ ก็ประมาณ ลำพูนกับ ไพบูลย์กับชื่นใจฮะ อืม ธรรมดาพี่น้องสร้างพระเอกคือกัน นั่นกับพระเอกใหญ่นี่กับพระเอกน้อย แม่กับนางเด็กคือกันอ่ะนอนลงนอนลงแล้วนอนลงแล้ว อ่ะนอนลงแล้ว อ่ะนอนลงนอนลง อ่ะนอนลงแล้ว อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง อยากหยอกกันอ่ะจืยโอ้โห บักเดือน ดาวบอกแม่ มันนี่มันก็เก่งครับเดือนวะ ฮะ คือเก่งแท้ คือเก่งแท้ คือนักเลงแท้ คือเก่งแท้ คือนักเลงแท้มื้อนี้ดาวบอกมึงอย่านะ บัดยามพอมาถ่ายคือบ่เฮ็ด บัดยามผู้อื่นมาถ่ายคือเฮ็ด นะนะ อืม อยากเล่นกับน้องนะฮะ อื้อเอาแล้วครับสางงากับสางสีดอ แท่งกันแล้ว สู้แม่ไผ่ไม่ได้มาตรฐานเดียว ทำหมดทุกตัว ถูกต้องครับแม่ไผ่ทำหมดนะฮะ ยกเว้นเชือกเดียวก็คือเจ้าลำพูนเอื้อเอื้อเอาละครับ บาทานุพัฒน์บาทานุพัฒน์ อ่านะครับโอ้โหโอ้โหเราเอาสนกันแล้วโอ้โหโอ้โหไปว่าโอ้มามาบักเดือนมันเก่งตี เจอดาวเข้าไปเดือนเจอหมูดาว ฟ้องพ่อนะพี่เดือนดาวบอก พี่เดือนสูงมากสูงครับสูง ช้างสีดอก็สูงเป็นธรรมดาครับ พี่เดือนอย่าทำน้อง พี่จะบอกไม่ได้ทำ หยอกน้องเฉยๆ น้องนี่ก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นดาวคนเดิม อืมอืม เดือนมาหอมแก้มมาแล้ว ดึงมือกันแล้ว อืมเอา ดึงมือกัน เอา เอาเอา อืมดมกันละ ดมกันละ อื้ออื้อดาวดาวนักเลงดีวะ เออ นักเลงดาวเจอนาโนไปจ่อยอะ ถอยข้างหลังมาแล้วครับ ข้างหน้าสู้เขาไม่ได้เขามีงา ข้างหน้างาเขายาวกว่า โอ้ ปิว ปิวพี่น้องปิว สงสัยอยากแบบว่าให้น้องกลับมามีชีวิตชีวานะครับ หยอกน้อง เออเอาง่าแทงแล้วเออเอาง่าแทงแล้วทะลุทะลุ ทะลุทะลุ ทะลุแท้ๆ เออ เออเปิดงานเลยนะครับ นี่ถ้ายาวเท่าบัวบานเนี่ยไอเดือนไม่สู้เลยนะเนี่ย เออ เออเอาแทงเข้าไป เดือนบอกเฮ้ยยังมาเก่งนะสั่งงานนะ เตะหงายท้องเลยที่สั่งงานนี่ อ้าวดาวหายแล้วซ่าได้เหมือนเดิม แม่แป้งคิดบัญชี รอแล้ว เด้พี่เดือน แม่แป้งหันหน้ามามองนะครับ เด้อเด้อ แปลกจังน้องดาวกับนาโนกลัวบักจอยคือกัน มีตัวเดียวครับที่บ่กลัวบักจอย บัวบาน มีเชือกเดียวนะฮะคือน้องบัวบาน ที่ไม่กลัวเจ้าจ่อยนะ บัวบานนี่ไม่กลัวใครอยู่แล้วครับ ใส่ว่าบ่เฮ็ดกันบ่เฮ็ดครับผมหยอกกัน อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กครับไม่เขาก็หยอกกันเหมือนบัวบานกับเจ้านาโนอ่ะเห็นไหม เหมือนจะเล่นกันแรงนะครับแต่ความจริงก็อยู่ด้วยกันได้ครับรักกัน ดาวก็อาการดีขึ้นแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเมื่อกี้มันกำดินบานอย่างผมอยู่ อืมช่วงนี้ก็ให้กิน ใบบอกใบไม้นะครับ บัวบานหาย ดาวก็มาเป็นเอ้า เอาว่าวปึกกับมาปรับด้วยนะดาว สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีสวยเร็วสวัสดีสวยเร็ว สวัสดีสวยก่อน สวัสดีสวยเร็ว เร็วสวัสดีสวยเร็ว สวัสดีสวยเร็วสวัสดีสวย เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลาดไปนิดเดียวโอ้ยหนีก่อนหนีก่อน โอ้ย แม่เกียบไปแล้วครับท่านผู้ชม เกียบไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเอา BUABAN มาจัดการเดี๋ยว ใจเย็นๆเดี๋ยว จะโดนแน่นอน เออ นี่ นี่ก่อน <laughs> มันกำดินวานแล้ว อู้อู้อู้อันนั้นนี่ถึกไปนี่ตายได้เลยเนี่ย นี่ก่อนนี่ก่อน อู้ถึกไปนี่ตายเลยพี่น้อง โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลาย BUABAN ช่อง Elephant Thailand ด้วยนะฮะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเด้อ เดี๋ยวดาวฟอพ่อเลิน ไม่ทันแล้วครับ